สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะคะ มาพ้อกันคือเก่าค่ะ กับส้มผักกุ่มแม่ทายมละมักตักให้แล้วแน่นะคะ เอวา น้องเอวานะคะ สถาปนียาปลดนะคะ เดี๋ยวข่าวสาวจากแองกิ้งเบิร์ดนะคะ มื้อนี้กะสิมาร้องเพลงปันทุกคนได้ฟังนะคะ ลมวอยๆ เย็นใจลอย คิดฮอดผู้บ่าวนะคะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะ มันก็ต้องเหมาะกับข้าวจี่นะคะ กะสิมาร้องเพลงปันทุกคนฟังนะคะ ตามจริงก็บ่ได้เกี่ยวหยังกับข้าวจี่นะคะ <laughs> เฮาเว้ามาซื่อๆ นะคะเด้อพี่น้อง ยามหนาวแล้วคือพี่น้องตูมไฟ ตูมข้าวเป่าไฟดังไฟนะคะเด้อ ต้มน้ำอาบนะคะเด้อพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอแก้ไข้แก้หนาวทิฟฟี่แผงสีเขียวนะคะ มื้อนี้กะสิมาร้องเพลงปันทุกคนได้ฟังนะคะ กะสิมาร้องเพลงปันทุกคนฟังค่ะ เพราะว่าห่างหายจากการร้องเพลงมานาน บ่ว่า เมื่อวานนี้ก็ร้องปันทุกคนฟังนะคะ กะอยากมาร้องปันทุกคนฟังนะคะ อยากเอาเสียงลำนะคะ มาฝากต้อนพี่น้องนะคะ กะติชมได้นะคะเด้อ เพราะบ่เพราะค่ะ อาจารย์นักดนตรีลงโซน น้องกำลังว่าสิโอละนอ น้ำตากะไหลย้อยลงคอ จนน้องสะมัง ย้อนว่าอ้ายแฟนคลับประจำ หนำซ้ำเป็นคนที่น้องฮัก กอดผู้สาวแถวแม่เอานั่งตัก อยู่หน้าเวที เอาจั่งใดน้อพี่ มื้อนี้คืนนี้มาพ้อผ้าบาตา สิเริ่มต้นด้วยการเต้ยลา กะย้านหัวหน้าเพิ่นไล่ออกจากวง สิเต้ยโศกกะบ่แม่นฉากโศก คิดแต่โศกเลยถือไมค์ยืนงง หมู่หลังฮ้านกะล้นจนโตก็อย่าเสียชื่อวง นางเอกหมอลำ ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ ออกมาลำเทื่อนี้เพิ่นลงส้นบอนไป จื่อบ่ได้บทบาทการแสดง มันเจ็บแฮงจนจุก ทุกข์ใจย้อนชายต้ม ขอบคุณพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะคะ ฝากติดตามเพจ Tai Yo นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ